เราจะมาพูดกันเรื่องราคาถูกคืออะไรราคาแพงคืออะไรหนึ่งนะนักเรียนต้องแยกก่อนแยกให้ออกว่า หุ้นเนี่ยอยู่ระยะไหน หุ้นอยู่ระยะสะสม หรือสองมหาชน สามแจกจ่าย คือพวกเนี้ย ครูจะสอนลึกใน 21 เทคนิคพิชิตความมั่งคั่งอีกทีหนึ่งนะแต่ว่าวันนี้ครูจะมาสอนให้คร่าวๆว่าราคาถูกกับราคาแพงคืออะไรเดี๋ยวเราไปดูกราฟกันเลยนะคะอ่ะครูยกตัวอย่างตัวนี้ ตัวไหนก็ได้จริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนะคะ เอาไอ้นี่ดีกว่า CPH เห็นชัดดีแต่จริงๆเมื่อวานเนี่ยครูกะจะพูดคำไอ้ ไม่ใช่ CPI ดิเมื่อวานครูกะจะพูดไอ้นี่ หุ้นที่มันซิ่งๆเมื่อวานเนี่ยจำไม่ได้ละ อ่ะเอา CPH ไป สุขสันต์วันเกิดครูพี่เจนนี่คนสวยขอบคุณค่ะนักเรียนเช่นกันเช่นกัน เช่นกันเช่นกันนะคะอ่ะโอเค เดี๋ยวครูจะให้ดูระยะนี้ ขอเอานี้ออกก่อน ราคาถูกนะคะหนึ่ง นักเรียนจะต้องแยกให้ออกว่าสะสมไหม แล้วนักเรียนก็ตี trend line เลยข้างล่างปึ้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 ง อ่ะ แล้วการรับล่างแบบนี้ อันนี้คือราคาถูก อ่ะคือราคาถูก แต่ครูจะบอกให้นะ ถ้านักเรียนไม่มีความรู้เกี่ยวกับ timing ของหุ้น ครูเนี่ยจะสอนนักเรียนนะนับแท่งเทียนเลย นับแท่งเทียนว่าใน timing ของมันเนี่ยอีกประมาณสักกี่แท่งเทียนอ่ะนับแท่งเทียนนะ กี่วัน เราต้องถ้าสมมุติว่าเรารับล่างเนี่ยเราต้องรอกี่วัน อ่ะรอกี่วัน กี่เดือนกี่ปีกี่พศ นะคะอันนี้คือครูจะสอนให้นับเลยวิชานี้อยู่ใน21เทคนิค วิชานี้อยู่ใน21เทคนิค ทุกคนต้องนับแท่งเทียนเป็น ต้องนับเป็นว่าไอ้ timing เนี้ย เราต้องรอกี่วันกี่เดือนกี่ปีมันอาจจะไม่ได้เป๊ะแบบว่า1วัน1ชั่วโมงมันอาจจะไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าเราจะประมาณการได้นักเรียนเราจะเป็นคนที่รู้อนาคตล่วงหน้าว่าเฮ้ยอนาคตมันจะเป็นอย่างนี้นะคะนักเรียนสังเกตไหม ใครที่เข้าคอเทรดรุ่น5นะครูพูดเรื่องหุ้นที่แบบว่ากำลังจะกลับตัวเนี่ยเยอะมากถูกไหม แล้วหุ้นจะกลับตัวเราจะเห็นอะไรก่อนอันนี้คือครูไม่ขอพูดนะแต่ครูจะบอกว่าการรับล่างเนี่ยเป็นหุ้นที่ราคาถูก แต่ ถ้านักเรียนดู timing ไม่เป็นอ่ะ ดู timing ไม่เป็นว่าเฮ้ยไอ้ timing เนี้ย มัน timing เขียนไงวะ <laughs> เอาจริงภาษาอังกฤษนี่เก่งมากนักเรียน timing เขียนไงไม่รู้อะ นั่นแหละประมาณนี้ ถ้าสมมุติว่านักเรียนดู timing ไม่เป็นนะ มันอาจจะย่อลงต่อสมมุติว่านักเรียนมารับล่างตรงนี้ใช่ไหมดู timing ไม่เป็นมันก็อาจจะลงต่อตรงนี้ถูกไหมอ่ะอันนี้เรารู้แหละว่ามันเป็นมหาชนใช่ไหม มหาชน อันนี้รู้แหละว่าแจกจ่าย โอเคไหม รู้แหละว่าแจกจ่าย แต่ แต่ แจกจ่ายจริงหรือแจกจ่ายปลอมเราก็ไม่รู้ถูกไหมแจกจ่ายจริงหรือแจกจ่ายหลอกอันนี้เราก็ไม่รู้นะคะเพราะฉะนั้นอ่ะนักเรียนจะต้องมีข้อมูลเรื่องนี้เรื่อง timing โอเคไหมราคาถูกคือเนี่ยช่วงสะสมเนี่ยคือราคาถูก แต่ถ้านักเรียนมองผิดมองระยะสะสมผิดวิเคราะห์ผิด มันก็อาจจะลงต่อก็ได้โอเคไหม มันอาจจะยังไม่ถึง timing ของมันก็ได้นะคะแล้วมหาชนล่ะ มหาชนเนี่ยเราเรียกว่าราคาถูกได้ไหม มันไม่เชิงราคาถูกนะนักเรียนโอเคไหมมันคือมหาชนไงมันเป็นระยะสองแล้ว ระยะสองนี่ไม่ได้ถูกแล้วนะแล้วก็ไม่ได้แพงเป็นระยะกลางๆนะคะส่วนแพงเนี่ยคือแจกจ่ายเนี่ยชุดเนี้ยนะคะก็คือแพงก็คือราคาแพง เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องแยกให้ออกว่าอันไหนคือราคาถูกอันไหนคือราคาแพงถ้านักเรียนรุ่น5จริงๆทุกรุ่นอะตั้งแต่รุ่น1ถึงรุ่น5เนี่ยครูพูดเสมอนะว่า เฮ้ยไปดูนะ IPO เข้าใหม่นะใช่ไหมมีใครไม่เคยได้ยินบ้างอ่ะพูดให้ตรงๆเลยก็ได้ครูบอกว่านักเรียนไปวิเคราะห์นะ IPO เข้าใหม่นะ มันจะเป็นยังไงบ้างแล้วเรามาดูกันว่า IPO ปีนี้เป็นยังไงบ้าง อ่ะโอเคเนี่ยนักเรียนดูนะอันนี้จะเป็นหลักทรัพย์ IPO ของปี65นะคะมี CH TGE TLI อ่ะเดี๋ยวเราไปดูสัก3ตัวก่อนก็ได้เนาะ TGE อ่ะเป็นไง นะคะ TLI อ่ะเป็นยังไง แล้วก็อะไรอีก CH เป็นยังไง ครูจะพูดเสมอนะว่าให้ไปดูนะคะไปดูแล้ววิเคราะห์ แต่ใครจะทำหรือไม่ทำอันนี้ไม่รู้แล้วแต่นะคะแล้วแต่เพราะว่าหุ้นมันมีมาให้เล่นทุกตัวเนาะมันขึ้นอยู่กับเงินของเราด้วยนักเรียนอันนี้ครูไม่ได้ชี้นำว่านักเรียนต้องมาซื้อนะโอเคไหมคนที่ไม่มีความรู้นี่ซื้อผิดระวังดอยนะแล้วครูจะบอกให้อย่างหนึ่งนะ ว่าถ้าเราเข้าถูกมันจะต้องไม่มาถึงทุนเราโอเคไหมนะคะ ถ้าเราเข้าถูกมันจะต้องไม่มาถึงทุนเราเราจะต้องไม่ขาดทุนนะนักเรียนโอเคไหมเพราะฉะนั้นอ่ะเราก็แค่กลับไปดูนะคะว่าเอ้ยครูบอกว่าหุ้นราคาถูกคืออะไรก็คือราคาสะสมช่วงสะสมนั่นเองถูกไหมราคาแพงคืออะไรก็ช่วง แจกจ่ายนะคะแจกจ่ายจริงๆมหาชนก็เล่นได้นะนักเรียนแต่นักเรียนเล่นเป็นไหมล่ะโอเคไหม นักเรียนเล่นเป็นไหมล่ะนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับความรู้ เมื่อมีความรู้เขาเรียกอะไรเมื่อไม่มีความรู้เงินที่มีอยู่ก็จะหมดไปนะคะแต่ถ้ามีวิชาสะสมไว้เงินที่หายไปก็จะกลับคืนมาแล้วก็กลับคืนมาแบบมหาศาล ตอนนี้ลูกศิษย์คือแบบว่าได้กำไรเยอะมากวันวันหนึ่งนะคะวันวันหนึ่งได้กำไรเยอะมากคือเลยค่าคอร์สไปเยอะมากนะคะ